ช่วงเติมสวยรวยเสน่ห์
คุณผู้ชมคะเคยได้ยินไหมคะว่ากินแล้วนอนก็อ้วนแต่วันนี้ค่ะมีเคล็ดลับที่กินแล้วนอนไม่อ้วนเป็นอย่างไรนะคะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยนะคะนั่นคือเป็นดาราสาวสวยค่ะพี่ปอยปวีณาปริษาครบนพรัตน์นะคะแล้วก็รวมถึงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์คุณสะอาดไหวพริบและคุณสุชาดาลาภจตุรพิษซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลรูปร่างด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะขนกันมาทั้งสามท่านเพื่อมายืนยันว่าสิ่งต่อไปนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ
ดีมากๆ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเริ่มจากพี่ปอยก่อนละกันนะคะคือแนทได้ยินมาว่ากินแล้วเราจะอ้วนแล้วมันนอนด้วยแต่อันนี้เนี่ยพี่ปอยบอกนะซึ่งแนทงงมากว่ากินแล้วนอนไม่อ้วนมันคืออะไรคะ
ค่ะ อืม ใช่ กินแล้วนอนไม่อ้วนค่ะ คืออันนี้ต้องเท้าความไปก่อนนะคะ ว่าพี่เนี่ยได้มีการอ้วนขึ้นจากการมีน้องนะคะ
อื มค่ะ
ก็คือตอนที่เรามีน้องเนี่ยเราก็บำรุงน้องอย่างเต็มที่เพื่อ่ให้เขาออกมาสมบูรณ์ที่สุด
เต็มที
แต่ปรากฏว่าคุณแม่ชอบทานขนมหวานค่ะอ่า
ค่ะ อ๋อเพราะท้องเหรอคะ
ใช่น้องชอบทานไม่ใช่พี่น้องชอบทาน
<laughs> อยากกินเค้กค่ะเออ
พอคลอดก่อนจะคลอดปุ๊บเนี่ยคุณหมอแบบทักแบบว่าอุ้ยน้ำหนักคุณขึ้นเยอะมากเลยสามเดือนหลังห้ากิโลห้ากิโลห้ากิโลอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบโอ๊ยลูกฉันต้องแบบ
อืม ตอนนั้นไม่กลัวอ้วนเนาะอืม
ตัวเบลเลอร์อะไรเงี้ยคือออกไปแล้วเนี่ยต้องแบบสามกิโลสี่กิโลอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอน้องออกไปค่ะ
อยู่ที่เรา
<laughs> ออกไป อยู่ที่เราค่ะน้ำหนักนะคะ
<sighs>
เจ็ดสิบสี่
โอ้โหในชีวิต
นะคะแล้วพอทานตัวนี้เนี่ยลดลงมาถึงนะคะสี่สิบเก้าหายไปยี่สิบห้ากิโล
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนัก สี่สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักปกติก่อนที่จะมีน้องก็กลับมาหุ่นดีเท่าเดิม
ใช่ ใช่ นี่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 ฉันจะให้คุณดูนะคะ
นี่คือตอนที่
ใครเธอคือใคร
ยังไม่ยังไม่ผอมใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่ผอมค่ะ ดูเอวนะคะ เอวนะคะ แล้วเอวเอวพอลดแล้วเนี่ย ก็คือเล็กลงมากนะคะ เอวเนี่ยจากที่พีคไปสุดเลยนะคะสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่เลยเหรอ
ลดลงมาเหลือยี่สิบห้า หายไปเก้านิ้วคุณ
แม่จ้าสามสิบสี่เลย
เออ มันเลิศตรงนี้แหละค่ะแล้วพอตอนตอนแรกเนี่ยก็คือพอพอเราให้นมน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็แบบโอ้เริ่มเครียดแล้ว เอ้ยทำไมมันไม่ลงสักที เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเลี้ยงน้องเอง น้ำหนักจะลง
ให้นมลูกเองน้ำหนักจะลง
เออจะลดแต่เราไม่ลด เราก็เอาละเครียดแล้วทำยังไงดีเราต้องหาไอดอลแล้ว
อื ม
เออไอดอลนะ เราก็เออรู้จักพี่หนิงนะคะเราก็ศึกษาว่าเฮ้ยพี่หนิงนี่นะเขาเป็นคนที่สวยมาก
ค่ะ
แล้วเขามีลูกี
เป็นคนหุ่นด ค่ะ
หุ่นดีมากลูกสองนะคะ
ค่ะ
ไหนเขาจะเป็นแบบว่าบอกนิตยสารด้วยเงี้ยเราก็เฮ้ยเขาทำยังไงนะคะเขาใช้แบบ
ค่ะ
Control Nice นะคะ
ก็คือวางอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ
ตัวนี้เลยใช่แล้วตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเลยกินแล้วนอนเหมือนที่พี่บอก มีแต่กินแล้วนอนแล้วอ้วนใช่ไหมคะ
เออแต่สามารถหุ่นดีได้
อ่าอันนี้กินแล้วนอนแล้วผอมค่ะ นี่พี่ให้ดูเลย
อืม
ถ้าไม่เชื่อ อันนี้คือเคยเป็นเสื้อของฉันมาก่อนนะ
อันนี้คือ ตอนท้องใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ดูสิ นี่
อ่าใหญ่จริงๆนะ
เออ มันใหญ่โตมากเลยนะคะ มันใหญ่โตมากๆจริงๆนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เสื้อผ้าตอนที่ใส่ตอนท้องก็เอาไปเผาทิ้งได้เลยใช่ไหมคะไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะนี่นะ ตอนนี้คือสองเดือนแล้วนะคะ
คือคลอดไปแล้วสองเดือน
คลอด คลอดไปสองเดือนแล้วค่ะ
พุงยังอยู่นะคะ
ที่ยังแบบว่าเหมือนลูกแฝดอยู่เลยนะคะอ่าอันนี้ผอมแล้วปัจจุบันกลับมาหุ่นดีเหมือนเดิมใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันกลับมาหุ่นดีเหมือนตอนก่อนแต่งงานเลยเนาะ แหมเห็นแล้วรู้สึกว่าเริ่มมีมีหนทางแล้วอันนี้คืออ้วนจากการที่มีลูกชีวิตเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ มีลูก ใช่ค่ะ
จากไม่เคยอ้วนเลยในชีวิตก็อ้วนขึ้นมา
อ้วนมากค่ะ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Control Night ช่วยได้
ราคานะคะถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยคือหลายพันเลยนะคะแต่ที่นี่เนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าโทรมาเนี่ยนะลดมากกว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำนะคะเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะมากเนาะ
ซื้อสามแถมหนึ่งอีกต่างหากนะคะ
สี่กล่องเลยอะ
ใช่ค่ะ
งั้นรีบโทรมาเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเหลือจำนวนสายน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่โทรมาเลยค่ะศูนย์
ใช่ค่ะ
สอง แปด หก สอง สองพันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ลองมาพูดคุยนะคะกับท่านอื่นกันบ้างแล้วกันถามคุณสะอาดแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรยังไงขึ้นกับชีวิตคะ
ค่ะ ตอนนั้นเป็นชีวิตที่น่าเศร้ามากค่ะ เพราะว่าน้ำหนักพี่ไปถึง
ค่ะ
หกสิบสี่กิโลกรัม
ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองอ้วนขึ้นขนาดนั้นคะ
เพราะว่าคุณพี่รักสามีค่ะ
เกี่ยวกันยังไง
<laughs> สามีเป็นต่างชาติแล้วเขาก็ไม่ชอบกินข้าวนอกบ้าน
อ๋อ
เราก็ต้องทำอาหารให้เขากิน
ค่ะ
หรือว่าถ้าออเดอร์ก็ต้องเป็นพิซซ่า
ค่ะ
ดังนั้นกินไปกินมาปรากฏว่าถึง หกสิบสี่กิโลกรัม
อืมพูดง่ายๆว่ากว่าเราจะทำอาหารให้สามีอร่อยเราก็ต้องผ่านการชิมไปด้วย
ใช
อืม
ทำไปด้วยปรากฏว่าเรากลายเป็นอ้วนขึ้น
่ ถูกต้อง ใช่ค่ะอ้วนขึ้นมากแล้วก็อ้วนขึ้นคู่กันเลยค่ะกับสามีแล้วก็พี่รู้สึกว่าเอ้ยทำยังไงดีนะอยากจะมันลองมาหลายวิธีมากแล้วมันก็ไม่ลงใช่ไหมคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายวันหนึ่งพี่ก็ไปเดินช้อปปิ้งตอนนั้นเนี่ยก็ไปอยากจะไปดูอาอาหารทานเนี่ยแหละแต่ปรากฏว่าไปดูมุงดูว่าเขามุงดูอะไรกันปรากฏว่าเขาแนะนำตัว Control Night
อื
ตัวนี้ทานง่ายมากค่ะแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอนแล้วตอนแรกก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะปรากฏว่าหันไปเจอแฟนเพื่อนมีกิ๊กเขาเดินกับกิ๊กเราย้อนกลับไปเลยค่ะไปซื้อมาเลย
ม อื ม เราจะปล่อยให้สามีเรานอกใจมีกิ๊กไม่ได้เราต้องรีบดูแลตัวเองนะคะแล้วเอ่อน้ำหนักนะคะตอนนั้นเท่าไหร่คะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นเนี่ยพี่น้ำหนัก หกสิบสี่ ที่พีคสุดเนอะแล้วก็ใช้ตัวนี้แค่ภายในหนึ่งเดือนน้ำหนักเนี่ยลดไปถึง
ค่ะ
สิบสอง กิโลกรัม
ค่ะ
สองกิโลเลยเหรอ
ใช่แต่ปัจจุบันใช้อย่างต่อเนื่องลดไปถึง
อืม
สิบสี่ กิโลอ่าลดไปถึง สิบสี่ โลเลยเพราะว่าปัจจุบันเหลือแค่ ห้าสิบ เท่านั้น
โอ้ห้าสิบนี่เป็นคนเพรียวเลยนะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูเดี๋ยวจะตกใจ
ค่ะ
นี่นี่เป็นพี่จริงเหรอคะเนี่ย
เห็นไหม ใช่ค่ะตอนนั้น หกสิบสี่
นี่เหมือนเหมือนอยู่โรงงานอะสาวโรงงานอะ
อ๋อ
ใช่สาวโรงงานตอนนั้น
โรงงานปลากระป๋องมาก
เนาะ
นะคะ
เออแล้วก็ตอนนั้นเอวค่ะถึง สามสิบสาม นิ้วเดี๋ยวจะไม่เชื่อให้ดูกางเกงเลย
อืม
อื
อ่าแต่ปัจจุบันเหลือแค่
ม
ยี่สิบสี่ นิ้วเท่านั้นนะคะหาย
โอ้ลดไปเกือบ
ค่
ไปถึง
เกือบ
ะ
เก้านิ้วใช่
เก้าเนาะ ซึ่งทำให้จริงๆแล้วขนาดเอวยี่สิบสี่ยี่สิบ
เป๊ะค่ะ
ค่ะ
ห้าเนี่ยถือว่าเป็นเอวที่ผู้หญิงควรจะ
ใช่ควรจะ
ใช
มี
มีค่ะ
่
นะคะอ่ะแล้วต้องบอกว่าวันนี้เดินทางมาไกลนะคะคุณผู้ชมคุณคุณสะอาดเนี่ยเดิน
ยี่สิบสี่ standard ค่ะ
ค่ะ
ทางมาจากสมุทรปราการเลยถ้าไม่
ใช่
ค่ะ
ดีจริงไม่ไม่เดินทางมายืนยันกับเราแบบนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม
จริงไหมคะงั้นคุยกับคุณสุชาดานิดนึงแล้วกันว่าทำไม
ค่ะ
Control Night เนี่ยรับประทานตอนกลางคืนแล้วมันถึงทำให้เราผอมได้ไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเลยเหรอคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าสูตรนี้นะคะมาจากทฤษฎีของท่านดรโรเบิร์ตแอสกินซึ่งถ้าที่อเมริกาเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
Atkins Center เพราะว่า Atkins Center เนี่ยนอกจากคุณจะรวยแล้วเนี่ยต้องเป็นเซเลบด้วยถึงจะเข้าไปใช้บริการได้นะคะ
อื ม
ซึ่งหลายๆคนก็เออใฝ่ฝันอยากจะเข้าไปที่ Atkins Center นะคะแต่วันนี้เองเนี่ยไม่สามารถทำได้ท่านดรโรเบิร์ตแอสกินก็เลยเขียนหนังสือเล่มที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
ทฤษฎีการปฏิวัติการลดน้ำหนักด้วยการกินกินยังไงให้ผอมตีพิมพ์หลายภาษาทั่วโลกเลยนะคะปรากฏว่าอ่านกันจบแล้ว เออดีดีมากเลยแต่ทำไม่ได้นะคะ
ยากไป
คือยากไปทำไม่ได้ก็เลยรวมมาอยู่ใน Control Night กล่องนี้เป็นใช้ทฤษฎีเดียวกันของท่านดรโรเบิร์ตแอสกินเลยเป็นการปฏิวัตินะคะการลดน้ำหนักด้วยการกินแล้วก็ยังลดความอ้วนขณะที่เรานอนหลับได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยเขาก็มีหลักการด้วยกันหลายข้อนะคะหนึ่งก็คือต้องเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วอย่างของปุ้ยเนี่ยน้องปุ้ยเนี่ยชนะการประกวดกับเรานะคะหนึ่งเดือนสามารถหายไปได้ถึงสิบสองกิโลนะคะแล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ยังลดเพิ่มเติมนะคะเหลือที่สิบเอ่อลดหายไปสิบสี่กิโลเลยและนอกจากนั้นเองเนี่ยเป็นการทำงานที่ครบวงจรที่สุดเดี๋ยวแนะนำกันต่อนะคะกับสามขั้นตอนการทำงานว่าทำยังไงบ้างแล้วก็สูตรเดียวแก้ไขทุกปัญหาความอ้วนได้สำคัญคือยังอร่อยกับอาหารได้เหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้เนี่ยบางคนชอบทานพิซซ่า
ค่ะ อืม อื ม
ใช
ถ้าเกิดมาแบบห้ามเลยนะห้ามกินเลยห้ามทานขนม
่
มันเครียดมันทำไม่
หวานห้ามเลย
เครียด ใช
ได้
ใช่
่
ไม่เกินอาทิตย์รับรองว่าทะลุเดิมแน่นอนมากกว่าเดิมชัวร์นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยทานได้ปกติเลยแต่ว่าอิ่มแล้วต้องหยุดเท่านั้นเองและที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เราเน้นเรื่องของความปลอดภัยเมืองไทยมีขายอเมริกาก็มีขายแต่ราคาต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมซื้อได้ในราคาที่พิเศษจริงๆนะคะปกติเนี่ยไม่ถึงพันบาทนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราลดสูงสุดถึง
อืม โยโย่ ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึงห้าร้อยบาท
อืม ลดเกินครึ่งเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับยี่สิบสายแรกซื้อสามแถมหนึ่งเหลือไม่ถึงสี่ร้อยบาทนะคะเฉพาะยี่สิบสายแรกเท่านั้นโทรไปสอบถามได้ใช่ค่ะศูนย์สอง
ได้สี่กล่องนะคะ ค่ะ
แปด หก สอง สองพันนะคะมาดูขั้นตอนการทำงานบ้างนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หนึ่งก็คือเขาจะเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกินเดิมที่มีค้างอยู่นะคะด้วยสารสกัดจากพริกนะคะสาหร่ายสีน้ำตาลแล้วก็พริกไทยดำ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานร่วมกันในเรื่องของการ burn เพื่อที่จะเอาของที่มันค้างอยู่เนี่ยออกไปนะคะนอกจากนั้นเองยังยับยั้งไขมันใหม่เพราะเวลาเราทานระหว่างวันแป้งน้ำตาลไขมันที่สะสมเนี่ยพอเราจะนอนปั๊บช่วงนั้นเองมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันที่มาเกาะจับตามร่างกายของเราตรง
อืม
ค่ะ
นี้เราก็จะไปบล็อกด้วยสารสกัดจากชาเขียวนะคะ
อืม
ที่สำคัญหลายคนกลัวว่าผอมแล้วน้ำหนักลงแล้วรูปร่างจะลงไหมจะ firm หรือเปล่าจับไปจะเละอ่านะคะ
จะเหี่ยวไหมอ๋อกลัวจัง
ตรงนี้นะคะเราก็มีการกระชับมวลของกล้ามเนื้อด้วย L-Carnitine โครเมียม บี หนึ่ง แล้วก็ บี หก บี สิบสองทำงานร่วมกันในเรื่องของการทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
firm มากยิ่งขึ้นทีนี้เองไปดูผลของน้องปุ้ยนะคะน้องปุ้ยเนี่ยเราต้องบอกว่าเริ่มต้นที่หกสิบสี่กิโลกรัม
ค่ะ
นะคะใช้ไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เหลือหกสิบเอ็ดแล้วก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะในหนึ่งเดือนเนี่ยเหลือห้าสิบสองหายไปสิบสองกิโลในหนึ่งเดือนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเหลือห้าสิบกิโลเท่านั้นเองนะคะ
อืม อืม
นอกจากน้ำหนักที่ลงแล้วนะคะในส่วนของเอวนะคะเอวก็ลงเยอะด้วยค่ะจากสามสิบสามนิ้ว
ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะเหลือสามสิบเอ็ดและในปัจจุบันเนี่ยเหลือยี่สิบสี่นิ้วเท่านั้นเองค่ะ
ดูง่ายจังเลยเนาะอยากทานบ้างเลยจะได้ผอม
ง่ายมากนะคะ อันนี้ พรีเซนเตอร์ของเรานะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
แรกพี่หนิงนะคะ
คุณดีมากค่ะ
ต้องบอกว่าคุณหนิงเนี่ยจากเจ็ดสิบสามกิโลสามสิบสี่นิ้วนะคะลูกสองปัจจุบันท้องอยู่อีกหนึ่งคนนะคะต้องบอกว่าเนี่ยน้องอยู่นี่แล้วแต่เหลือห้าสิบเอ็ดกิโล ยี่สิบห้า นิ้วเท่านั้นเองนะคะ
อืม
แล้วก็รูปของคุณปอยนะคะ มาดูกันชัดๆนะคะนี่ อันนี้คลอดแล้วย้ำว่าคลอดแล้วนะคะ
ยังมีไขมันอยู่ในตัว
ค่ะ
สองเดือนแล้วนะคะ
อายมากค่ะ
ค่ะ
จาก เจ็ดสิบสี่ กิโล สามสิบสี่ นิ้วหลังใช้เหลือ สี่สิบเก้า รอบเอว ยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะคะ
โอ้โห เลิศที่สุดอ่ะ
แล้วก็ของคุณปุ้ยนะคะ น้องปุ้ยเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนมีความกังขาว่าแน่นอนดาราก็ต้องดูแลรูปร่างอยู่แล้ว อันนี้คนธรรมดาเพียงแค่กลัวสามีมีกิ๊กเท่านั้น
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันไม่ต้องกลัวสามีมีกิ๊กเพราะสามีต้องกลัวเรามีกิ๊กแทน
นี่
ถูกต้อง
นะคะ จาก หกสิบสี่ กิโล สามสิบสาม นิ้วเหลือ ห้าสิบเอ็ด รอบเอว ยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
นะคะถาม
ใช่
ใช่ค่ะ
คุณปุ้ยนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างที่อยู่ๆเรากลายเป็นคนหุ่นดีหุ่นเป็นนางแบบมากวันนี้
อันดับแรกเลยต้องรู้สึกดีเพราะว่าสามีกลับบ้านเร็วค่ะและสามีโทรจิกต่ลอดอยู่ไหนกลัวเราจะมีกิ๊กนี่แล้วก็มันทานง่ายมากค่ะแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอนเช้าเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าท้องแบนราบ
นี นี่ ค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ใช
ใช่ค่ะ
เนาะ
่
ง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายพี่ปอยมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ค่ะพี่ปอยก็ขอบอกนะคะว่าการเป็นคุณแม่ที่ดีเนี่ยจำเป็นสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะแต่การมีความสวยเพื่อสามีเราเนี่ยสำคัญมากๆเช่นกัน
ค่ะ เออสำคัญเหมือนกัน
ใช่ฉะนั้นเนี่ยพอคุณเนี่ยทำหน้าที่คุณแม่แล้วให้นมบุตรเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สวยกันนะคะอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นดาราหรือไม่ก็ตามค่ะ
นี่อันรีบเลยละกันไม่งั้นเดี๋ยวสามีจะเบื่อจะเมินนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าอย่างเงี้ยหลายคนไม่เชื่ออย่าวัดเอวของปอยกับปุ้ยให้ดูว่าเออยี่สิบ
ได้
ได้เลยค่ะ
ห้า จริงหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าสูตรนี้ทานง่ายจริงๆนะคะ
อืมตัวเล็กมากนะ
แล้วก็เห็นผลค่อนข้างดีนะคะ ยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะคะ
ค่
แล้ว
ค่ะ
ะ
ก็ดูของปุ้ยบ้างนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลดกันสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง ห้าร้อย นะคะ อ่า ยี่สิบสี่แล้วนะคะ
อ่ายี่สิบสี่แล้วอ่ะ ถือว่าหุ่นดีมาก
แต่สำหรับ อ่า ยี่สิบ สายแรกต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าซื้อ สามแถมหนึ่ง เหลือไม่ถึง สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
โทรมาเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ราคาพิเศษในรายการสดชื่นนั้นโทรไปนะบอกเลยแล้วกันว่าดูมาจากรายการสดชื่นนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะ
ทั้งพี่ปอยปวีนาด้วยนะคะ แล้วก็คุณสะอาดแล้วก็คุณสุชาดาที่มาแนะนำสิ่งนี้และขอบคุณสำหรับราคาพิเศษสำหรับรายการเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รีบกริ้งกรังเลยละกันนะคะ กับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเผาผลาญตอนกลางคืนให้ระบบของคุณเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นคือ Control Night นั่นเองระหว่างนี้จัดงานเพลงดีๆมาฝากกันให้คุณได้มีความสุขกันด้วยค่ะ
สดชื่น